สวัสดีจ้า มื้อนี้อยู่กับลูกหยีนะคะ มื้อนี้ลูกหยีสิพามาเยี่ยมชมโครงการในหมู่บ้านเฟสชาเลที่ขอนแก่นของเฮานะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยจ้า
เปิดเข้ามาก็สิเห็นห้องโถงนะคะป๊าดกว้างแฮงกว้างกว้างอีหลี พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด แปดสิบเจ็ด ตารางเมตรนะคะ ที่สำคัญโครงการในโตบ้านของเฮานี่สิมีเคาน์เตอร์ครัวให้ใหญ่แฮง ห้องนอนก็ใหญ่คัก กว้าง มีห้องน้ำในโตเลิศ ห้องน้ำของเฮาก็จะเป็นห้องน้ำใส่วัตถุดิบอย่างดีค่ะ หรูหรา luxury มาก ใครเห็นก็สบายตาอาบน้ำปะโถเย็นสบาย กว้างคัก หน้าต่างกับบานใหญ่พู้นน่ะ เดี๋ยวออกไปทางนอก โอ้ย เห็นหมด งามแฮง พื้นของเฮาก็ใส่กระเบื้องอย่างดีของ เอส พี ซี นะคะ บ้านของเฮาจะเป็นสองห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องโถงนะคะ กว้างคัก อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ แต่บ่มีห้องน้ำในโตเด้ แต่คุณจะเฮ็ดเป็นห้องหยัง ห้องทำงาน ห้องปาร์ตี้ ร้องคาราโอเกะ เอาให้หมดซั้น กว้างมาก พื้นก็รับแรงกระแทกคัก กระโดดโลดเต้นก็ได้บัดนี้ นี่นี่มักหม้องเคาน์เตอร์นี่ยาวคัก สามเมตรนะคะเคาน์เตอร์ ด้านหลังโตบ้านก็สิสีสวยงามแฮงคุมโทน คุมโทนสีเทาตัดสีขาว อืมโมเดิร์นเด้ บ้านเฮามันโมเดิร์น มองมาเห็นแต่ไกลๆงาม แบบบ้านน่ารักอ่ะ โดยรอบบ้านนะก็ปลอดภัย เงียบสงบ มีฮอดร่องจอดโรงจอดรถ โรงลิ้นรั่วเราบัดทีนี้รีวิวไปรีวิวมา กว้างแฮงจอดได้หนึ่งคัน แต่หากลูกบ้านคนใดเพื่อนฝูงมาปาตงปาร์ตี้บ่ต้องกังวลพูนไปจอดส่วนกลางพูนเฮาจอดมีหม้องจอดให้ฟรีนะคะสำหรับใครที่สนใจนะจ๊ะ อยากยื่นสินเชื่อก็ทักมาจ้า สิเดินเรื่องให้